มีเงินอยู่ประมาณ หกแสนเนี่ยบวกลบไม่เกินนี้
อ
ซื้อืรถอะไรได้บ้างในงานครับผม
ม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับ Bumper to Bumper ฮะตอนนี้ฮะเราอยู่ในในงาน
ใช่ครับผม Big Motor Sale ครับผมสองพันยี่สิบสองฮะ
โอ้ ว้าว
เรามากันที่ไบเทคบางนากันอีกแล้วครับ
ครับ
วันนี้วันที่ สิบเก้า สิงหาคมนะฮะ งานเขาจัดถึงวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้ฮะ
ครับผม
มาดูรถใหม่ๆกันได้เลย
งานนี้นะผมต้องบอกว่ามันเป็นงานขายรถ
ใช่
เพราะฉะนั้นนะฮะโปรโมชั่นเยอะแน่นอนนะฮะ
และที่สำคัญนะฮะ
อืม
หลายๆคนถามมาฮะ ในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้
โอ้โหแย่เหลือเกินเออ
ค่าน้ำมันแบบนี้ครับ เออพี่การพี่อาร์ตพี่กายครับ จัด
อ่า
งบประมาณแบบว่า หกแสน บาทให้ผมซะหน่อย มีเงินอยู่ประมาณ หกแสน เนี่ย บวกลบไม่เกินนี้
อื
ซื้อรถอะไรได้บ้างในงานครับผม
ม เอาแบบนี้ เราจะพาเพื่อนๆไปดูรถที่ราคาไม่เกิน หกแสน บาทมีอะไรบ้างไปดูกัน แวบเข้ามาคันแรกเลยครับผมนี่เลยเจ้า Mazda สองคันนี้ครับผมเป็น
เป็นรุ่นซีดานนะสี่ประตูนะครับ
ถูกต้อง ครับผม
ที่อยากแนะนำเพราะว่าเจ้า Mazda สอง
ยังไง
เนี่ยหลายๆคนชื่นชอบนะครับ ด้วยบุคลิกของรถเนี่ย แล้วก็ character เนี่ยค่อนข้างจะสปอร์ต
คือ
โฉบเฉี่ยวโดนใจวัยรุ่น
จุดเด่นของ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  Mazda นะฮะหรือของ
ครับ
Mazda สองคันนี้ด้วยนะฮะผมเรื่องการดีไซน์ภายนอกนะครับที่เป็น
อืม
Kodo Design โคตรสวยนะครับเป็นดีไซน์ที่แบบแตกต่างต่างจากค่ายรถยนต์ค่ายอื่นๆอย่างแน่นอนนะฮะ
ใช่
อีกหนึ่งจุดเด่นนั่นก็คือฮะเป็นรถยนต์ที่ขับสนุกนะครับผมช่วงล่างดี
ครับผม ใช่
นั่นอยู่ที่คันนี้
ราคาครับ คืออย่างนี้ครับ ด้วยความที่รถที่เราจะพูดถึงต่อไปนี้มันมีหลายรุ่นย่อยนะฮะ
ครับ ถูก
อย่างที่บอกว่าเราจัดให้งบไม่เกิน หกแสน
ใช่
วันนี้นะครับ เราจะหยิบยกเจ้า Mazda สอง เนี่ยขอเป็นรุ่น C แล้วกัน ก็คือเป็นรุ่นรองจากตัวล่างนะเขามีหลายรุ่นนะ
อ่า ครับผม
รวมทั้งเครื่องยนต์เบนซินแล้วก็ดีเซล
อ่า
ตัวที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยคือเครื่องยนต์เบนซินนะครับ
ครับผม
ซึ่งเป็น อีโคคาร์ นะครับผมคือรุ่น
ครับผม
C นั่นเองครับผม
ครับผมก็คือ
ราคาจำหน่ายอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ
หกแสนทอน
ใช่ ทอน ทอนไปหนึ่ง
มีทอน มีทอนหกแสนมีทอนเอ้ย
ใช่ครับ อืม เป็นไง
สุดยอดนะครับแต่ออปชั่นก็ลดหลั่นลงไปถูกไหม
ลดหลั่นอย่างนี้ครับ หลายๆอย่างอาจจะไม่เห็นในตัวนี้ แต่ว่าของที่มีเนี่ยก็เรียกเรียกว่าเพียงพอกับการใช้งานแล้ว
ครับ
อย่างที่หายไปอย่างเช่นเรื่องของวัสดุภายใน
อะไรมั่ง
คุณอาจจะไม่ได้ในหนัง
อ๋อแค่เบาะผ้าโอ้ยสบายเออ
คอนโซลต่างๆครับ พวงมาลัยอาจจะไม่มีเรื่องของ paddle shift
อ๋อโอเค
นะครับผม
เฮ้ยได้อยู่
อะไรประมาณนี้มันจะหายไปไปหลายอย่างอยู่
แต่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  ก็ได้
Wireless Charger กล้องบางอย่างหายไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อแต่ก็ได้ความสวยงามแล้วก็ระบบช่วงล่างที่ยอดเยี่ยมขับสนุก
ใช่ครับผม
อ้าว
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นครับที่น่าเล่นทีเดียวครับผม
ไปดูคันต่อไปครับ คันที่สองของเราครับ นั่นก็คือเจ้านิสสันอัลเมร่าคันนี้นะครับผมแน่นอนฮะเป็นรถยนต์ที่เรียกได้ว่า น่าขับเป็นอย่างยิ่งนะฮะ
เป็นหนึ่งคันนะฮะที่ผมชอบมากด้วยความที่เขาเป็น
ครับผม
อีโคคาร์อีกแล้วนะฮะสี่ประตู
ครับ ครับ
ความจุดเด่นของเขาก็คือเรื่องของความใหญ่
ผมใหญ่
พื้นที่ภายในห้องโดยสารกว้าง
ครับผม
รวมทั้งที่เก็บของต่างๆใหญ่มาก
ครับผมอีกหนึ่งจุดนะฮะเมื่อกี้
นะครับผม
Mazda สอง เครื่องยนต์ หนึ่งพันสามร้อย ซีซีไม่มีโบคันนี้พันเทอร์โบเว้ยเอ
ใช่ครับผม อ่า อันนี้ก็จะได้หายคาใจรถรุ่นนี้เทอร์โบนะจ๊ะ
อ ครับ ครับผม
ครับผม แต่เหนือสิ่งอื่นใดครับ ราคาเขาถูกที่สุดในกลุ่มที่เราจะมานำเสนอวันนี้ครับ
เท่าไหร่นะ
ราคาจำหน่ายเพียง ห้าแสนหกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นครับผม
ถูกจัด
ถูกจัดนะมาพร้อมโปรโมชั่นดอกเบี้ยต่ำด้วย หนึ่งจุดห้าเก้า เป็นไง
โอ้โห
โอ้โห
แน่นอนครับออปชั่นต่างๆภายใน
อืม
ก็ก็พอมีมานะครับพอมีมาเออไม่ได้แบบ
พอมีมา แต่จุดแตกต่างก็อย่างที่บอกวัสดุคอนโซล
ครับ
ต่างๆ หน้าจอแสดงผลต่างๆ
ครับ
มันจะถูกลดทอนลงไป รวมทั้งจอกลาง
อ่ะ
เอ่อ อย่างพวก Apple CarPlay อะไรคุณก็อาจจะหายไป
ครับ เอาไปติดเอาเองได้นะครับเอาไปติดเอาเองได้เอาแค่เครื่องยนต์พันเทอร์โบก็คุ้มแล้วเพื่อนๆนะ
ใช่ครับผม อืม อืมอา
จัดไปคันต่อไปมีอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันได้มาอยู่ที่บูธ
แต่ว่า
toyota ครับผม
<laughs>
อยากแนะนำคันนี้เลยนะฮะแน่นอนฮะราคาไม่เกิน หกแสน บาทอย่างแน่นอนครับกับเจ้านี่เลยครับใหม่ล่าสุด
ครับผม Toyota Yaris Ativ ครับแต่ว่าเป็นรุ่นนะฮะ
อ่า Yaris Ativ นะครับผม
Smart อย่างที่บอกว่าเขามีหลายรุ่นย่อยนะฮะ
ครับผม
รุ่นที่เราหยิบมาคือรุ่น Smart นะ ราคาขายอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้น
แต่แต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน Smart ยังไม่พอแต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้แบบนี้เลยคันนี้เลยนะฮะคันนี้เลยนะเพื่อนๆผมย้ำว่าคันนี้เลย Kia Aero นะครับผมมาพร้อมชุดแต่งนะครับ add-on ไปอีก แปดพันหกร้อยเก้าสิบ บาท
ก็ยังอยู่ในงบไม่เกิน
ยังไม่เกิน
หกแสน นะฮะ
ยังไม่เกิน หกแสน เพื่อนๆ
สิ่งที่น่าสนใจก็คือรูปร่างของเจ้า
ครับ
Ativ เนี่ยในรุ่นย่อยเนี่ยเขาทำออกมาดูแล้วไม่แตกต่างจากรุ่นท็อปสักเท่าไหร่
โอ้โห เรียกได้ว่าเหมือนกับรุ่นท็อปทั้งหมดเลยดูไม่ออกเลย
ใช่ครับ ด้านหน้านี่อาจจะต่างไปบ้างเรื่องของโคมไฟหน้าครับ
นี่
เราอาจจะไม่มีเรื่องของ Daylight หรือว่าไฟ Sequential นะครับ
ใช่ ถูกต้อง
ไม่ได้ให้มา อย่างรุ่นท็อปเนี่ยอาจจะคุณอยากจะได้ดิสสี่ล้อ แต่รุ่นนี้นะก็เป็นดิสดรัมแทนนะครับ
อ่ะ เป็น drum ครับผมนะ
ส่วนที่เหลือแทบจะเหมือนกัน
เหมือนกันเลยแม็ก
ครับผม
แม็กเหมือนกันครับทุกอย่างเหมือนกันหมดนะฮะอันนี้
อืม ภายในจุดหลักๆแล้วกันเนาะพี่อาร์ตเนาะ
สุดยอดอ่าได้ครับ
ระบบเจ๋งๆที่ไม่ได้มานะ
อืม
ผมก็อาจจะชูเป็นเรื่องของระบบที่ว่าป้องกันการเบรกเหยียบ เอ้ยเหยียบคันเร่งผิดวิธี
อ่า อ๋ออันนั้นไม่มีมาให้
อย่างนี้ไม่มีกล้องสามร้อยหกสิบไม่มี
กล้องไม่มีมาให้
Ambient Light ไม่มีแอร์หลังไม่ได้
อ่า ใช่
อะไรแบบนี้
คือเล็กๆน้อยๆแต่ผมถือว่าคันนี้นะเป็นรถที่คุ้มค่าที่สุดเพราะว่า
ครับ
หนึ่งระบบความปลอดภัยยังมีให้สองได้ชุดแต่งราคาในราคาที่ไม่เกินงบนะ
ใช่ อืม ครับผม
นะครับสามหน้าตาเหมือนตัวท็อปขับไปเท่เหมือนกัน
เท่เหมือนกัน
เออ
ได้ชุดแต่ง
ใช่แล้วภายในไม่ได้ขี้เหร่นะ
ครับ
เบาะหนังผสมผ้านะครับแล้วก็มีพวงมาลัยเย็บหนังมาให้ด้วยโอ้โหเนียนเนียน
อืม ทั้งนี้ทั้งนั้นฮะ รถที่เราแนะนำเนี่ย ฟังก์ชันในการใช้งานหลักๆ
อืม
ที่ไม่ได้เกี่ยวกับระบบความปลอดภัยการที่เราเข้าไปอยู่ในรถต้องขับขี่อะไรพวกนี้
ครับ อืม
พื้นอุปกรณ์พื้นฐานในแต่ละรุ่นเขามีเหมือนกันหมด
ใช่
นะครับ
ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับมีการปรับปรุงใหม่นะฮะยังคงเป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง ลิตรนะครับ
ครับผม
แต่ปรับปรุงใหม่ เก้าสิบสี่ แรงม้า
อืม
ปรับจูนแรงต้นใหม่นะฮะทำให้แล้วก็
ครับผม
ratio ของเกียร์ใหม่ทำให้มีอัตราเร่งต้นดีขึ้นนะครับผม
อืม หรืออธิบายง่ายๆคือปรับซอฟต์แวร์นั่นแหละทั้งเครื่องและเกียร์ใหม่
ใช่ ใช่ หนึ่งจุดสอง ไม่โวนะจ๊ะจะไปดูกันต่อไป
ครับผม
มาอยู่ที่บูธ เอ็ม จี ครับ เอ็ม จี เขาก็มีเหมือนกันนี่เลย mg ห้า นะครับผมเรียกได้ว่าใหญ่สุดยาวสุดกว้างสุดเลย
ครับเท่านั้นยังไม่พอครับเขามาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน
นะครับผม อ่า
หนึ่งจุดห้า ลิตรครับ ใหญ่ที่สุดในรุ่นในงบประมาณนี้ครับผม
โอ้โหเป็นไงคันนี้นี่ไม่ใช่อีโคคาร์นะจ๊ะโอ้โหเป็นไง
ครับผมแต่รุ่นที่เราอยู่ในงบนี้นะครับ
อ่า
ก็คือเจ้า mg ห้า รุ่น C ครับ
รุ่น C ซึ่งภายนอกเนี่ยจะไม่มี daytime
ครับผม
ไม่มีสปไม่มีซันรูฟแล้วก็ไม่มีสปอยเลอร์หลัง
ถูกต้องครับผม ใช่ แต่ว่าเขายังมีดิสสี่ล้อ
อ่า โอ้เป็นรุ่นเดียวที่มีดิสสี่ล้อนะนอกนั้นเป็นเป็นดิสและ
อยู่นะครับ ใช่
drum นะครับผมนะ
ซึ่งรถในกลุ่มที่ผมแนะนำในวันนี้ฮะ
ครับ
เจ้า mg ห้า อย่างที่บอกเขามีมิติรถกว้างยาวสูง
ถูกต้อง
มากที่สุด ฐานล้อยาวที่สุด
ถูกต้อง
ทำให้มีพื้นที่ภายในห้องโดยสารค่อนข้างจะสะดวกสบายด้วย
นั่งสบายสุดนั่นเองครับเพื่อนๆครับอ่าในส่วนของภายในครับต้องย้ำกันอีกครั้งครับเพราะว่ามันเป็นรุ่น
ครับผม
C นะไม่ใช่คันนี้นะไม่ใช่คันนี้รุ่น C น่ะภายในก็จะเป็นเบาะผ้าไม่มี cruise control
ครับผม อือฮึ
นะครับแล้วก็ไม่มีกล้องมองหลังมาให้
ใช่ครับผม ถุงลมก็มีเฉพาะคู่หน้านะ
อ๋อเหรอ
ใช่ผม ระบบบางอย่างมันก็อาจจะหายไป
ลดทอนเอาออกไป
ใช่ แต่ว่าราคาดีพร้อมกับพิกัดเครื่องใหญ่
อืม สุด
พันห้าร้อย
สุด
ซีซี
นั่งสบายอย่างแน่นอนนะคันใหญ่สุดเลย
ที่สำคัญผมชอบเรื่องของสีรถด้วยมีให้เลือกหลากหลายสีดี
นะ อ้าว รูปทรงหน้าตาเนี่ยผมบอกเลยเอ็นไปทางยุโรปเลย
จ้ะ
ขับดูเท่แน่นอนนะ
ใช่ครับ ภายในงบประมาณครับ ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะ
ว้าวโคตรสุดนะครับเราไปดูคันต่อไปราคาจะเป็นยังไงครับผมต้องบอกเลยคันนี้แพงกว่ายาริสแค่พันเดียวเองมาอยู่กันที่ซูซูกินะครับแน่นอนฮะคันนี้เป็นคันเดียวนะฮะที่เป็นรูปทรงแฮชแบ็ก
ครับผม ครับผม เปลี่ยนทรงกันบ้างเป็นรถห้าประตูนะจ๊ะ
อ่าถูกต้องครับผมอยู่อยู่กับเจ้า Swift รุ่นจี
จี แอล Plus ผมอันนี้ผมก็จัดให้นะฮะในราคาย่อมเยา
แอล Plus นะครับผม ครับผม
ราคาค่าตัวเขาอยู่ที่ ห้าแส นเจ็ดหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นครับพี่อาร์ต
ห้าแสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาทนะครับ
ใช่ คือเขาเป็นการเอารุ่นนะฮะ รุ่นล่างขึ้นมาทำ
รุ่นรุ่นรุ่นล่างสุด
ใส่ชุดแต่งเข้ามานะครับคุณจะได้ชุดแต่งแบบนี้เลย
ครับผม
จี แอล Plus ทั้งหมดรอบคันมีทั้งสปอยเลอร์นะครับเสาอากาศครีบฉลาม
อืม
สปอยเลอร์หลังชุดแต่ง part ต่างๆ สติกเกอร์แบบนี้เลย เพิ่มเติมราคาจากรุ่นเดิมเพียงแค่ ห้าพัน บาทเอง
อ่า แต่มันจะแตกต่างจากรุ่นท็อปก็คือนี่เลยครับ ไฟหน้านะครับที่เป็นฮาโลเจนนะครับผมไฟหน้าจะไม่เหมือนกับตัวท็อปนะ
ครับผม
นะครับผม
อืม ไฟ แอล อี ดี
ใช
ที่เป็น
่
Daylight ไม่มีในโคมนะครับ
ไม่มีใช่
แล้วก็เจ้าไฟตัดหมอกนี้
ครับผม
ไม่ใช่อยู่ตรงนี้นะ
อ่าไม่มีนะครับผม
ไม่มีนะจ๊ะ <laughs>
อ่า แล้วก็ภายในนะครับ ก็จะแตกต่างกันตรงที่พวงมาลัยเป็นยูริเทนธรรมดา ไม่ได้หุ้มหนังอะไรมาให้นะครับผม
ครับ
แล้วก็เป็นหน้าจอ
อืม วิทยุเดิม
ไม่มีหน้าจอให้นะครับผมนะ
ครับผม ก็ไม่ได้แบบสัมผัสมาหน้าจอตรงที่หลังพวงมาลัยก็อาจจะเป็น
ใช่แต่ อืม
แอล ซี ดี แทน
ใช่
อะไรอย่างนี้
แต่เพื่อนๆยังคงได้เรื่องของ Dual Jet นะครับเครื่องยนต์
ครับผม
หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะครับผม แล้วก็ยังได้ระบบเรียกได้ว่าแพลตฟอร์ม
อืม
Heartect นะครับที่ทำให้รถคันนี้ขับสนุกนะครับ
ครับผม ส่วนคนที่ถามว่ามีกล้องถอยหลังให้ไหม ไม่มี
ไม่มี อ่า
<laughs>
ด้านหลังเป็นดรัมเบรก
ดรัมเบรกครับผมใช่
อ่าด้านหลังเป็นดรัมเบรกนะครับผมเพราะว่ารุ่นท็อปเป็นดิสเบรกสี่ล้ออืม
แต่ถือว่าอยู่ในงบ กำลังดีนะ
อ่า
ก็เป็น character ของรถทรงห้าประตู
ใช่
ข้อดีที่ผมชอบคือรถมันค่อนข้างน่ารัก
ครับผม
แล้วก็ขับง่ายคล่องตัวทัศนวิสัยดีด้วยครับผม
อืม นะ ก็ภายในก็เอาไปแต่งกันเองแล้วกันนะครับผมนะ
ครับ
มีไม่ต่างกันเยอะหรอก มีแค่จอ มีแค่อะไรแค่นั้นเอง
แต่ถามว่ามันหล่ออยู่แล้วหล่อจากโรงงานใส่ชุดแต่งมาครบ
กับระบบ อืมรอ
แค่นี้ผมว่าพอแล้ว
อันนี้ผมว่าคุ้ม
ไม่ต้องอะไรมากมายอันนี้สวยอยู่แล้ว
เออเพราะว่าเนี่ย กระจังหน้าก็ได้แบบใหม่ ได้ชุดแต่งมา
ครับ
ข้างหลังมีของแต่งให้อีก ของแต่งเต็มคันเลย
อืม
เออ ราคาย่อมเยาสบายกระเป๋า
วันนี้ยังมีให้ดูอีกไหมพี่
มีอีกหนึ่งรุ่น
ยังไม่หมดนะ
ยังไม่หมด
ในงบ หกแสน บาทของเรายังมีอีกหนึ่งรุ่น
รุ่นสุดท้ายนะครับ
อ่าไปดูกันครับผม
ไปดูกันครับ มาอยู่กันที่รุ่นสุดท้ายแล้วครับผม คันสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับผม นั่นก็คือเจ้านี่เลยครับ Honda City ซึ่งต้องบอกก่อนว่าเป็นรุ่นซีดานนะครับผมเป็นซีดานสี่ประตู
ครับผม ก็รุ่นที่อยากนำเสนอก็คือรุ่นเริ่มต้นนี่แหละ รุ่นล่างสุดนะครับก็คือ
รุ่นล่างสุด
เจ้า City Turbo รุ่น S นะฮะซีดานนะครับผม
ครับผม อืม
ก็ราคาเบาๆ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นพี่อาร์ต
ครับผม ต้องบอกว่า Honda City คันนี้นะครับ มีดีเรื่องเครื่องยนต์นะครับ
อืม
หนึ่งพันเทอร์โบ
ครับ
นะครับ ที่ขับสนุกนะครับ และแรงมากนะครับผม
ถ้าจะแรงที่สุดในกลุ่มที่เรานำเสนอมาในวันนี้นะ
แอบกระซิบอะ วิ่งอะดีๆอะทะลุสองร้อยอะ อ่า
<laughs>
นะครับ
ด้านนอกเนี่ยถ้ามองเผินๆรุ่นที่เราจะได้เนี่ยรุ่น S เนี่ย
อ่า
จุดต่างจริงก็คือเรื่องของล้อ
อืม
เราอาจจะไม่ได้ล้อแม็กเราอาจจะเป็นล้อกระทะมาอะไรแบบนี้พี่อาร์ต
อีกอย่างหนึ่งคือ
ซึ่งถามว่ารับได้นะผมรับได้นะเพราะอะไรรู้ป่ะ
รับได้ ทำไมฮะ
เอาเงินส่วนต่างอ่ะไปเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางเอาก็ได้อืม
เปลี่ยนล้อเอาอืม ด้านหน้าก็ไม่เหมือน
ครับผม
นะครับโดย โดยเฉพาะในส่วนของไฟหน้าไม่เหมือนกันนะครับผมแล้วก็กระจังหน้าไม่เหมือนกัน
ครับ อืม ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคนที่เลือกซื้อรุ่นเริ่มต้นนะฮะหรือว่ารุ่นกลางเนี่ยไม่ต้องกังวลเพราะจุดรุ่นรถของ
อืม อ่า
Honda City ที่แตกต่างจริงคือรุ่น อาร์ เอส ที่มันมีของครบทั้งเรื่องของภายนอกภายในส่วนรุ่นรองลงมาเนี่ยแทบจะ
อ๋อ อ๋อ เหมือนกันหมดเลยอ๋อ
เกาะกลุ่มกันอยู่ ใช่ครับผมอืม
อืม
ไม่ต้องไป worry มันนะ
อ่า น่าสนใจ
ส่วนภายในเนี่ย
ครับผม
จุดต่างๆก็จะมีแตกต่างกันมาก โดยเฉพาะเรื่องของระบบความปลอดภัยต่างๆ
ครับ
ก็อาจจะอาจไม่ได้เท่านี้
อืม
หน้าจอก็อาจจะไม่ได้แบบนี้
อ๋อ ก็ลดหลั่นกันลงไปตามราคานะเพื่อนๆนะ
ครับผม ใช่ ถุงลมไม่ได้ขนาดนี้อาจจะมีแค่เริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ เอาน่าแต่ได้เครื่อง แต่ได้เครื่องของเจ้านี่มานะ พันเทอร์โบมานะ
ซึ่งหลายๆคนซื้อรุ่นนี้เพราะว่า
เพราะเครื่องยนต์
เครื่องยนต์ล้วนๆ
<laughs> โอเคนะ
ข้างนอกไม่ต้อง ฉันไปทำเอง
ถูกต้อง เพราะว่ายังไงก็ต้องโมอยู่แล้วเออนะ
ใช่ คุณเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
นะ
และทั้งหมดนี้ครับคือรถนะครับในกลุ่มที่ไม่เกิน หกแสน บาทที่เราจะจัดให้ฮะเซตนี้นะ ลองเลือกกันดูใครชอบ
ครับ
แบบไหน คุณชอบความกว้างความสะดวกสบาย
น่า
ชอบความประหยัด หรือชอบแบบว่าเออระบบความปลอดภัยเยอะหน่อย
แล้วแต่สไตล์
ใช่ บางคนก็ชอบความแรง
นะครับ อ่า
มันค่อนข้างหลากหลายนะที่เราเอามานำเสนอนะ แต่ว่าอยู่ในงบนี้ไม่เกิน
อ่ะ
หกแสน ด้วยมีทอน
รถหกรุ่นไม่เกิน หกแสน บาทในงาน Big Motor Sale อันน่ะ
ใช่
นะครับผม เราพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้ากับ Bumper to Bumper นะฮะ เราจะมีคลิปอะไรดีๆ สนุกๆนะครับ แล้วรถอะไรใหม่ๆ มาให้เพื่อนๆชมนะครับ คอยติดตามนะครับ กดไลค์กด Subscribe ให้กับ Bumper to Bumper ในช่อง Grand Prix Online ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
ชอบคันไหนมิ้นมานะ อยากรู้